อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้แจ้งเกิดเจิดจรัสคือราศี ราศี กรกฎครับ
ดวงดาวที่ดับไปแล้ว กำลังจะกลับมา แผนการฟิตหุ่นไง พี่ฝน ปีหน้าเราจะแจกตลาด เตรียมรับงานรับเงิน ไป
ราศีที่ในช่วงนี้แจ้งเกิดเจิดจรัสได้แก่ราศีกรกฎคือชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาเปิดฤกษ์เปิดดวงตั้งแต่ 17 ตุลาคมตามเกณฑ์ราหูย้ายที่ผ่านมา ถ้าใครยังไม่ไปไหว้พระราหูก็ไปซะในวัดที่ใกล้บ้านนะครับ เพื่อไปรายงานตัวแจ้งเกิดเปิดดวงให้เจิดจรัสและโดยเฉพาะคุณที่เกิดในราศีกรกฎนะครับเป็นดารานักแสดงเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะหิวแสงหรือไม่หิวแสงมันแสงเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญเพราะว่ามันมีเรื่องของเฮากวงออร่าความน่าสนใจเสน่ห์เมตตามหานิยมไอ้เรื่องเสน่ห์เนี่ยก็ใช้สุดยอดสีผึ้งสีปากไปนะพูดดีคิดดีทำดีพูดดีส่วนในเรื่องของการที่จะเป็นโอกาสที่ให้เกิดความเป็นไปว่ามันอยู่ๆก็มีโอกาสนู่นนี่นั่นทำให้ชีวิตมีโอกาสในงานขยายตัว เงินเยอะเงี้ยมันก็มาจากการแจ้งเกิดดารานักแสดง พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์สิ่งที่จะทำให้ได้รับความยอมรับก็คือชื่อเสียงเครดิตความคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีกรกฎหลังจากที่ดวงเปิดมาแล้ว 17 ตุลาจากนี้จนถึง 1 ธันวาเนี่ยดาวศุกร์โคจรโยกหน้าในทางโหราศาสตร์ได้กล่าวว่าศุกร์สามดังนี้จักเจริญยิ่งยศชื่อเสียงนานะแม้ว่าต่ำต้อย ยกให้นะเสมอพงของผู้เจริญรุ่งเรืองโดดเด่นครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้แจ้งเกิดเจิดจรัสได้แก่ชาวราศีกรกฎฟันธงครับ